อย่าลืมกดช่องนะครับ
เอ้าไม่มีคัมภีร์สภาพ
ไม่เป็นไร
เออวอลสุดท้ายช่างมันเถอะ
เฮีย
วันนี้วอลสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยวอลสุดท้ายทำไมคุณพูดอย่างนั้นนะ
วอลสุดท้ายของผมผมจะเข้าป่า
เอ้า
ไปเฮ้ยไม่ฮิวเหรอ
เอ้ยเฮีย หิวดิ ไม่แดง
เออลืมฮิว
เฮ้ยผมเป็นแม่ทัพอะไรอ่ะ
ลืม
อะไรอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วกูออกมาโดนล็อกคนเดียวเอ้า
ฮิวเหมือนกัน
เอา
<laughs>
ไม่หิวนะไม่แดงอะ
เอาโดนเหมือนกันเอา
เอ้าแล้วกูแก้ให้ใครอ่ะ
ฮิวแล้วไม่ใช่เหรอผมยังแดงเลย
กูแก้ให้ใครเนี่ย ปากตายพี่
แล้วพวกกูแข่งให้ไงเอ้าไอ้เหี้ยพวกกูเดินผ่านกูเลยโนโอนไวกู
เฮ้ยเอาเอาแล้วผมโดนล็อกเอา
ไม้นี่มันมาตีปั้นน่ะดิ
อืมได้
ทำไมล่ะจ๊บมึงจะเอาใช่ไหมหึ
ไอ้เฮียโดนแซ่ครับผม
ตามทำพวกกูทำพวกกูอุ้ย
โอ้โห
ตายเลย
ไม่มีสหายไอ้เหี้ยสหายไม่ขึ้น
เห็นไหมเซฟ คาตาผมเลย
เอาไงเอาไงเล่นไง
เกิดไหนแล้วเข้าไปไหม
ไม่รู้เลยไง
เล่นไง เล่นไม่ถูกแล้ว
โอ้ยเฮีย
ไปเดีย
เยอะเกินว่ะ
อ๋อ
โอ้โหโต้ง
เกิดต้องกูตายยับเลย
โอ้โหเกินมาตายว่ะ
ต้องเล่นในบ้านแล้วล่ะ
โอ้สะท้อนดัก
เล่นในบ้านให้มันเข้ามามา
สวัสดีโลก
ต้องเล่นในบ้านให้มันเข้ามา
เอ๋หัวกูจะเอหัวกู
ได้ได้ แบบนั้นก็ได้ดีกว่า
ได้มา
เห็นไหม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 
เฮ้ยบอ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 ย
ไม่มีวิ่งลง
โอ้
จุลตานจุลตานจุลตาน
ปาด เฮ้ยเฮียทวนชนะเนี่ยชนะบีรู้ยังไงอ่ะถึงนั่นเลยบี
ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
คนละระดับ
เฮ้ยทวนแพ้บีเฉยมันขนาดนั้นวะ
โอ้โหเกิดข้างนอกไม่ได้เล่นแน่ว่ะ
ให้มันเข้ามาก็ได้ เดี๋ยวเขาไปออกไปแทงให้
ไปแล้วห้อยหวานกูอัดคลิปไปได้ไหมเนี่ยโยขวาแต่ไม่ผ่านดาราจับ
ต้องเล่นในบ้านอ่ะ
มา
ยังไง
ดีดิ
อีลิทก็ได้มา บอกแล้วมันคนละคนกันอีลิทกับเป็นเกาอ่ะ
โอ้
วิสุลต่านสุลต่านสุลต่านมานี่
ก็แสดงว่าคนละตัว
คนละตัว
อุ้ย
ไม่ใช่เอาของคุณใดไปเหรอ
หลบ
ครับพี่เอาของคุณใดไปเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนี่ฟักมา
ไป โอ้อยู่คือยิงไม่ได้
เอาแข็งแข็ง
ไป
แข็ง เล่นในบ้านแต่ไม่ห่าง
มีพิษถ้ามีพิษใส่ประธานทวนเนี่ยเล่นได้เลยนะ
เอาไปกันแล้วเหรอ
อืมไอ้เรื่อง
ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเก้าพัน
เอ้าเฮียเอ้ยวาร์ปอีก
ติดสิบสองไอ้ซาด
ไอ้ที่มึงยังจะกันปั้นพวกกูอีกเหรอเนี่ยไอ้สัส
เอ้า
อย่าให้มัน
ไอ้
เฮียโหด
ได้ปั้น
เหี้ยมึงยังจะกันปั้นพวกกูอีกเหรอเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม ขอกูของงัดกับกระบี่อีกรอบหนึ่งได้ปะ
มาแล้วอ้อพวกกูตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสามหมื่นสี่ไม่ได้ใช้
เอ้ากำนันต่อดีห้าล้านเหรอ
ไอ้สัสสะท้อน
เอาแข็ง เอ้านี่ไง
เกือบตายเฮีย
กับบีมันเอ้า
กลับบ้าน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 มา
ได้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 
แม่งสะท้อนแล้วโดนตีซ้ำ
มา มาฝั่งโน้นมา เอาแข่งแล้วเอา
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่อ๋อเหี้ยยิงผิด
เดือดเข้าไปดี
บอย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 
พุ่งทำไม พุ่งทำไมอุ้ยไอ้เหี้ยบอยสัตว์เจ็ดหมื่นไม่ได้ใช้กู
ไปออก
ไป
อีกเกมมาเอา แดงหมดอีกเอ้า เฮ้ยแดงหมด
เออว่ะ ถอยโอ้อีลิกมา
หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
อีลิกมาอีลิกมาแซ่มาหน่อย
วิ่งมาตีธรรมดาตีธรรมดาเลยนี่แข่งแล้วตีธรรมดาแข่งแล้ว
ตาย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 
เออไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่หรอก
ก็เรายิงเบาๆ ทีละทีละตีนสองตีนไงก็น็อก
เฮ้ยมันก็ตึงอย่างหมอ
เอ้ยไปยืนข้างหน้าหน่อยธนูว่าอย่ามาแอบให้ทนแอบ
เออ
วิ่งหมดวิ่งหมด
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยโอ้โอ้ไอ้ตัวแอบสภาพ
ใครมีวิ่งไวก็ต้องไปก่อนอะ
เนี่ยมันเรามายืนตรงเนี้ยสี่คนเนี่ย
มามามาเนี่ย
ยังไม่แดงยังไม่แดง
มาเฮ้ยมันตีปั้นอยู่มันตีปั้นอยู่
ไม่สนไม่สนไม่สน
ยังไม่แดง
แตกไปแล้ว
แดงแล้ว
รอแข่งหน้าประตูเลย
ผมยังไม่แดง
เฮ้ยเฮ้ย เอส พี แอลห้าว
แข็งเลยผม
แข่ง
เอสพี แอล
รอยิง
แล้วเซฟ
ห้าวเอสพี
แข็งเลย
แอล
มีวิ่งมา
แข็งเลยผมรอยิง
ห้าว ผมไม่สน
แข็งเลยผมรอยิง
ไปแล้วนะ
เอส พี แอล ก่อนเลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะเอา
แข่งแล้วเอ้ามา
ไป
ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง
ไม่มีนินนะ มีนินสู้ได้นะ โดนแซ่หมัดสองตัวน่ะ
เอา
เป็นความผิดของไอทิวไอทิวมันจะมันจะมันไม่ยอมลงนิน
อุ้ย สุลต่านยิงลมทั้งคู่
ผมติดผิดอะได้อยู่นะเว้ยเซฟเราสองคนอะ
เป็นความผิดของไอทิว
ไม่ใช่เราต้องเล่นในบ้านพี่เราเล่นไม่ได้
อืม
มึงจะเล่นในบ้านอย่างเดียวไม่ได้
ตายไปหกตัวเกิดไหน
อ่ะมามาเกิดบ้านเกิดบ้านมาเกิดบ้านมาอ่ะมา มามึงเอาใคร
ไว้สิ
อ่ะเอฟเอลอ่ะ
แล้วกู แล้วกูเอาใครไม่ได้เลย
เฮ้ยบอยอ่า
กระบี่กระบี่กระบี่
ไอ้เหี้ยกระสุนนะ
ทำไมทวนหึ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 
รู้
เอ้าทำไมหึกำนันต่อ เลือดไรพ่ายเอาไปสองเป็นหนึ่ง
ไอพี่โตพี่โตหวานไก่ฟังพี่โตแพ้พี่โตหวานไก่ฟังพี่โตแพ้ คาตาเลย ไอ้ฝักตาย
นี่
ผมไม่ตายเหรอ เฮ้ย
เอาแข่งต่อ
ของช่วย
เฮ้ยติด
ได้ให้
หน่อยช่วยหน่อย
ศูนย์ยิงได้ไปเลย
แล้ว
เฮียแม่งเก็บสแต็ก
มึงทำพวกกูโอ้โหนี่อันนี้หมัดจริงไม่ได้ไอ้เหี้ยทำไมถึกจังวะ
เออโคตรถึกเลยนะ
เอาแข็ง
เอ้ยเป็นไรอะเอาเป็นไรไม่ตีอะ
เอ้าหม้อหมดกูลืมกดหม้อกูว่ากูตีใครไม่เข้าไอ้สัตว์
โธ่
เตะหมัดสามพันเมื่อกี้อย่างอายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่
ปั๊บ
อ่ะโต้งเอาแล้วโต้ง
ว่า
ของจริงเลยพี่เอกธนูอย่างเรา
ทำไป ทำได้ทำพวกกู
เฮ้ยไอ้ฟักทำไมหึ
เอามึงทำพวกกูเรื่องมึงเลย
เฮ้ยไอ้ทิวตุลต้าหนุ่งไม่เห็นหรือไงเนี่ย
อีลิก สะท้อน
ไหนอะไม่เห็น
เนี่ย
โยมันต้องอ๋ออีลิงมาเอาเนี่ย
มึงเอาสุลต่านก่อนดี
อีลิงมันสะท้อนผม
ไอ้ฟักมึงทำให้กูดูแย่
ตายตายจุลตานตาย
ทำให้กูดูแย่
อีลิงมาเทปคนละทีตีปรสิตแล้ว เรียบร้อยผมผมไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันติดปรสิตแล้วคุณตีธรรมดาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ตี มันไม่ตี
เหี้ย
อะไร
กดแล้วมันไม่ตี
ยิงกันพันหกพันบ้าเปล่า
โยน โยนเกมเกิน
<laughs> ยังยืนจ้องหน้ามันอยู่เลย
โอ้ยเยอะเอาใครดีวะเนี่ย
ไอ้ฟักเตะสี่หมื่น
จ้า
ฟักนะพ่อกู
ตอนสาม
อุ้ยสามหมื่นสาม
โดน ยิงกำนันห้าหมื่นไม่ได้ใส่เมื่อกี้โดนฟักเตะก่อน
เอาแล้วกูไปกดบับ
เฮ้ยบอยสิงข้างหลังบอย
ไอ้แคนเซิล
หลังก็
สิงข้างหลัง
โชว์ แล้วกูแคนเซิลโชว์แคนเซิลโชว์
ทิวทิวบอยสิงข้างหลัง
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่เอกยิงอยู่
แคนเซิลโชว์ แตก
เอาเป็นไรไม่ยิงอ่ะโอ้โหยิงอีลิกเจ็ดพัน แย่แล้ว
ตรงไปเพื่อนตรงตรงต้อง
อ๋
เฮีย
แก้แล้วเพื่อน
อ
ถึงนี่แล้ว
ต้องแก้โอ้โห
สองไอ้เหี้ย
มึงยังตีได้นะ
ผมเล่นไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเยอะจัง
แดง
เกิดนอกไหมเกิดนอกค่อยเข้า
อะไร
ใช่เกิดนอกเกิดนอกค่อยเข้าไป
มา
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเอากูเหอะ เต็มบ้านเลยพี่
มันออกมาแล้ว แล้วกูไม่แดง แล้วกูไม่แดง
ไอ้เหี้ย
มันออกไปยัง
มันออกไปแล้วออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วเกิดบ้าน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 ใครตายแล้วเกิดบ้าน เอาหมอเกิดบ้านหน่อย แดงหมด เหลืออีลิตัวนึงวิ่งมา ไอ้ฟักมาอีก
อ๋อ
สู้ๆนะทิวสู้ๆทิวสู้ๆทิว
พี่อย่าทิ้งทิวเลย
แตกหมดดี
ที่ไม่ได้ทิ้ง
ฮิวฮิวไว้
ทำไมผมยิงเขาสี่พันเจ็ดพัน
แต่ก็ตาย
เพราะอะไรอ่ะ
มึงไม่แดงเลย
นะ
มึงไม่แดงเขาแดงอ่ะ
เออ
ไม่แปลก
เฮ้ยไอ้เคมาไอ้เคมา
แตกไปแล้วบอยสิง
บอยมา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 
เฮ้ยเสริม damage ให้มันเสริม damage ให้บอยสิง
ตาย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 
ฟักฟักฟัก
ฟัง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 
ฟักโดนพิษไป
เรียบร้อยไม่แข็ง
ตาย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 
กูก็เก่าซะเหลือเกินไอ้ชิบหาย
ขุดทิ้งไปเลยแล้วกันคัมภีร์เนี่ย ไปได้ไหม
ไป
อย่างแล้ว
เราพร้อมจะตายกันมานานแล้ว
มันอยู่บ้านเนี่ยไม่มาหรอ
เนี่ยออกมาแล้ว
อีเก้อีแก้พี่ทีอย่าทิ้งทิวโอ้ยเยี่ยสี่หมื่นสี่ไม่ได้ใช้
ไปไป เอาทวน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 เอาพลานทวน
ไม่
พี่เอง
โอ้
ได้
พี่เองทิวพี่เองพี่เอง
แข็ง
ดาบแม่งวิ่งข้างหน้าเลยว่ะ
คิวรอพี่อยู่บ่อนะพี่ที
เอ้า
<laughs> พี่ไปแล้วทิว
อ๋อโอเคโอเค
เกิดใครอยู่บ่อบ้าง
โอ้ยแม่
ผม
ไอ้ยี่บ้าเต็ม
เกิด
เฮ้ยเกิดเกิด
เลย
เกิดแล้ว
เกิดเกิด
จะโผล่มานะ
บุกเกิดเกิดเกิดเห็นไหมเห็นไหมบุกมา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 
บุกมัน
ไป
บุกมา
บุกมันบุกมัน
แล้วไปแล้ว
ไปไป
พร้อมกันเนี่ยไป
กระดาน ไป
อุ้ยอุ้ยหมอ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 ไม่ได้จริงไม่ได้จริงขอโทษขอโทษขอโทษ
อุ้ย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 
แตก
แดง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แดงพวกกู
สวย
ไปด้วยไปด้วย
อุ้ยเราไม่ตีละเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหลือใครเหลือใครเหลือตัวไหนเหลือตัวไหน
วิ่งออกมาตีสิบสองเฮี้ยมากเลยเมื่อกี้
ติดฟันติดฟันติดฟันผมแบ็ค
หลัง
เฮ้ย
ติดฟันได้ปะ
หลังเต็ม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 เลย
มันตามข้างหลังข้างหลังทวน
อ๋อ
โอ้โหเต็มเลยว่ะโอ้
รอแช่ตรงนี้แหละผมรอแช่ตรงนี้แหละสวย
โห มันมันมันแช่ก้อนวะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ผมโดน ผมโดนแค่แค่ว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยนอนสลีปอีกไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยเล่นไม่ได้
เอ้ยพะโลแวกพะโลแวกไอ้สัตว์เทนเลยพะโลแวก
<laughs> ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ด้วยคนหรอก
เซฟไปไปไหนไปไหมเราไปไหม
เยอะเต็มเลยเอ้ย
เซฟเราไปไหม
ไปดิ
อยู่ไหน
ไปดิ
ทวนนะทวนนะ
เออเอาทวนก่อน
เอาแข่งคืน
ยิงอยู่โหยยิงยิงชวนพันหก
ไป
โหสภาพ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ็ดเคทิม
อยู่ไอ้พักไอ
สุลต่านกูเห็นเลยห่วงไปตา
อ่ะจับอ่ะจับหน่อย
โอ้ยเฮียโนสลีปโนสลีปไม่ต้อง
ตอกแล้ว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 กูตอกอยู่ตอกแล้วโอเค
ไม่ต้อง
ตรงตรงมาตามตรงมาตาม
มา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 
มามาดิก็มาดิมาดิโอ้โหนี่
แล้วเดี๋ยวเร่ง
เฮ้ยเฮ้ยเราเล่นได้เราเล่นได้เนี่ย
กูแพ้มัน
ลืมนรก เอาเอาแข็งแข็งแข็ง
แข่งไม่มีคนอยู่
อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วเฟซ
โอ้ยเชี่ยเชี่ยแล้ว เฮ้ย
เอาพี่เอกพี่เอกวิ่งตามผมมาแล้วพี่เอกไม่ตามผมมาสุดอ่ะ
ตามมาแล้วมันไอ้นั่นมันดีเลย
ไป
เยอะ
เกิดกลับมาเซฟทำไมเซฟไม่เกิดอ่ะ
เป็นไรเก็บได้สองตัว
เอาเอาเอาสหายอยู่
ทำไมเซฟไม่เกิดจาก
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอไปพร้อมกัน
เอาสหายอยู่ เอาสหายอยู่บ้านแป๊บนึง
เฮ้ยบอยสิงเข้าไปบอยสิงเข้าไป
เอ๊ะเอ๊ะ ผมเองไงบอยอะผมเองตายไปดิอุ้ยยี่สิบสองไอ้สัตว์ตีไปสี่หมื่นไม่ได้ใช้
ตบมันตบมัน
เหยียดแม่
เอา
ไอ้บอยลงเหรอ
เอาแข็งแข็งแข็งแล้วกูไปแล้วอุ้ยสัตว์
บอยลง
ยังไม่เห็น
ไม่รอด
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรขึ้นเลยมั้ยเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวยิงกำลังต่อโดดหลบหลบหลบ
ทิวพี่ไปช่วยแล้วทิว
สหายหมดนะมีหมอไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยโดนสะท้อน
โอ้โห
หมองเกิดนอกอ่ะเขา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 ออกบ้านไปแล้วอ่ะ
มาละทีมาละทีเพื่อนมาแล้ว
แข็งหน่อย
คีเปอร์สิบสองมัน
แข็งหน่อยลูกพี่ มันแข็ง
เฮ้ยเหี้ยล็อกกูกูไม่ต้องขยับเลยสัตว์
เกิดบ้านเกิดบ้านมาแดงหมดว่ะเซฟ
เกิดบ้านนะ ไอ้ไอ้
เจ็บ
เขาอยู่เต็ม
ไอ้ฟัก
แม่
บ้านเลยนะ
เฮียดูดิ
โอ้โหเอากระบี่ไหมเอากระบี่ไหมกระบี่ไหมกระบี่ดีกว่า
ไปดิไปดิไปดิ รอแม่งเลยหลงฝูงไอสัตว์หลงฝูงหลงฝูงไอสัตว์
โอ้ตายสัตว์
เฮ้ยมาอีกกันด้วยดิ
หลงฝูง
เอามาเอากลับมากลับมากลับมาไอ้ฟักไอ้ฟักไอ้ฟัก ไอ้ฟักตายอ้าวแข็ง
อือ
มาเอาหมดหมดเฮ้ยดีดี
ยาวๆโอ้
อือ
ดีดีดี
อยากเล่นกับอีกเลยอีนี่ไง
อือ
เหี้ย
เฮ้ยมาเราผมชมด้วยชมด้วย
แตกแตกแตก สุลต่านสุลต่าน
ใครเป็นแม่ทัพไอ้ที่วะ
เป็นฮิว
ผมนี่ไง
ไม่แดงนะไม่แดงนะ รอแดงก่อน
ไม่แดงใช่ไม่แดงครับ
อยู่แอบกระถางก่อน
นี่ไม่แดงหมดไปวะ
เหี้ย
มาแล้วไอ้ฟักมา
เฮ้ยไอ้ฟักมาไอ้ฟักมา
พี่ฟังมาฟังมา
มามามา
แตก
โอ้ไอ้สัตว์แล้วมึงเอากูกูจะรั่ว
ไป ไม่เอาไม่เอาใครอยากตีรีบตีเลยใครอยากตีรีบตีเลยผมตีธรรมดาให้ผมตีธรรมดาให้นี่แข็ง
อุ้ยดันสะท้อนนี่
เอาไป
ไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเจอ
เอ้ย
แข็งแล้วท้อง
อีนี่ก็ตีธรรมดา
เหี้ยเอ้ย
เสริม damage ให้เจเจ
เออกูกลัวกูก็กลัวแล้วจ้าเหี้ยแล้วกูจัก อืมโอ้ปานแข่งก็ไม่ออกเลยเนาะ โอ้ตั้งคู่เลยเนาะหมุนคู่อยู่เลยเนาะ
พัชชาหลุดปะเนี่ย
อยู่ก็อยู่ไปเมื่อกี้เนี่ย
แดงเหลือแค่ สองทีอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเกิดมาไม่เห็นหมอไม่ได้เลยพวกเนี้ย
โอ้ยเหี้ยยิงหมัดห้าพันเออกูยอมมึงก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาแข็งแล้วอ่ะ กระบี่หลุดแข็งอีก
แข่งต่อแข่งกับอีลิกเหรอมาดิ
ขอ
มือ
มาดิ
เอาหมอมาหิ้วเอาหมอมาหิ้ว
บอลเข้าไปบอลเข้าไปบอลเข้าไป
แทนแล้วเนี่ย
ห้าหมื่นไปดี
ตายตายตายบอลตายบอลตาย
เอาหมอหิ้วให้หน่อย ไม่แดงอ่ะ
แป๊บนึงเกิดให้เกิดให้
กำนันตอกำนันตอกำนันตอ
กำลังเกิดหมอกำลังเกิดหมอกำลังเกิดหมอ
กำนันต่อ
เยอะเกิดผิดเกิดผิดทางไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
หมดจะดูหมอไอ้เหี้ยฟักตอกกู
อุ๊ยสุลต่านสุลต่าน
สุลต่านสุลต่านสุลต่าน
ก่อนเลย
อุ้ย
ต้อนรับหน่อยต้อนรับ
ตายตายตาย
ต้อนรับ
ลาเจ้าลาเจ้า
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเกิดหมอให้นะ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้
เฮ้ยที่เขาถูกมา
จังหวะนี้เอาแข็งจังหวะนี้แข็งไปแล้วกูเดินหนี
ไอ้พักไอ้พักอยู่
ซ้ำผมแข่ง
เดินหนีแล้ว
แตก
ไอ้ที่หลบ
ซ้ำแล้วผมแข่งซ้ำแล้ว
แตกแตกแตก
อื้อหือ
ไอ้สัตว์ถอน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ข้ามไปชัดข้าม
ไอ้เหี้ยท่านขับมันขับอะไรวะ
ไม่รู้นะมันได้โดนสะท้อนอะ
เฮ้ยสุลต่านมาสุลต่านมามึงก็ขยันเข้ามาตายนะมึงเนาะ
มามึงอย่าหนีนะ
ขยันเข้ามาตายที่หมายเลย
<laughs>
ไปพร้อมกันเฮ้ย
แป๊บหนึ่ง สหายจะหมด
เฮ้ยรอด้วยดิยังไม่แดงเลยรอด้วย
แข่งแล้วแข่งแล้วมา
มาแล้วมาแล้วอีลิกมาคนละคนละตีนโอ้โหสะท้อนนี่เฮีย
ๆๆ ไม่อยากเตรียมอะ
โอ้ใครเอาก็เอาพอแล้วพอ
จ้าจ้า
พอแล้วกันอีลิงกับพอจริงๆว่ะ
ดาบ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 ไอ้บีบีบี
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเราเฝ้าวงแดงก็มันอยู่แล้วไอ้สัตว์ดูดิ
บอยบอยบอย
นิน ๆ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  เออ
ไอ้ฟักไอ้ฟักไอ้
มาดิ
ฟังไอ้ฟัง
ฟักโอ้ยเฮ้ยเหี้ย
มึงเจ็บจริงเขามาวงแดงอะ แหม กูไม่ไปไหน กูอยู่ตรงเนี้ย กูอยู่ตรงเนี้ย
เอออยู่แล้วอยู่แล้วนะไอ้เจ้าเจ้าวงแดงไว้จบมาดิก็มาดิมึงก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิ
กูอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ๊ย โดนพิษซ้ำตาย
ไอ้อีลิกอีลิกอีลิก
เติมก็เติมนะวงแดงโอ้ยไอ้สัตว์สะท้อน
เออ
โอ้
เอาไงเอาไงวงแดงวะ
วงแดงมาวงแดง
แดงเลยบง
แดงด้วยกูแดงเลย
มันดีกว่าไอ้เหี้ย
เกิดนอกไปตีเขาตรงกลางไหม เนี่ยประธานโดนตรงกลางกับ เอส พี แอล นะเกิดไหม ไปเ
เอาไป
ไปดิไปดิมา
อส พี แอลเอส พี แอล
มา
ไหนวะ เอ พี แอล
โอ้โฮ เจอหมอไม่ได้จริง ๆ ว่ะ อา แข่งแล้ว อ้าว
เออ
แตกแตกแตก
เจอหมอไม่ได้เหมือนกันเจอหมอได้ไม่ได้เหมือนกัน
เอส พี แอล หน่อย
เอก
ติดสองเออ
เอก เอ พี แอล
เรียบร้อย
เออ ตีปั้น ตีปั้นได้เปล่า อุ๊ย มันบุกมาว่ะกระบี่กระบี่กระบี่
โอ้ยเจ๊เคเจ๊เค
กระบี่กระบี่
เฮ้ย
กระบี่ กระบี่
โอ้
เชี่ย
ปัน
สวย
เหี้ย
ไอ้สัตว์สะท้อน
ปันพวกกูทำพวกเอ้ยเอ้ย
แข่งแล้วแข่งแล้ว
สวย
ไม่ใช่
สวย
แข่งแล้ว
เจ๊เคหน้าแข็ง
เราจับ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  คนละทีไป
สวย
ไม่ใช่
สวย
ไอ้พักข้างหลังไอ้พักข้างหลังเออแตก
ปั้นตัวแรกเรายังไม่ตายเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ปั้นตัวแรกเรายังไม่ตายเลยนะ
จาน
เออไม่เอาไม่เอา
สุลต่าน
เออ
ปั้นเดี๋ยวเขาด่าอย่าไปตีอย่าไปตีปั้นเขาด่า
ขยัน นะ
<laughs>
เอ้ยประธานเพื่อนมา
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ๊ย
โอ้โหแข็ง
แตก
เอาแข่งคืนดิสัตว์
เฮ้ย แข่งคืนแข่งคืนแข่งคืน แข่งคืน แข่งคืน อ้าว เหี้ย กูคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่
มีอยู่
เรียบร้อย
โอ้โห
เหี้ยเอ๊ย
เกิดในบ้านก่อนนะแล้วกัน
ลูกพี่เซฟทำไมลูกพี่ทิ้งผมอะ
โอ้โห
เอ้ยอีลิกมาอีลิกมา
โคตรเยอะเลย
อุ๊ย ไม่รู้ กูเล็งสุลต่านก่อนแล้ว สุลต่านเข้าบ้าน
เชี่ยเอ้ย
ไปไหนกันหน้าไปไหนกันหน้าไปไหนกันหน้าทุกคน
ออกไปออกไปในบ้านโคตรเยอะ
เอส พี แอล เอส พี แอล เอส พี แอล ตรงกลางนะ เอส พี แอล นะ
มา ๆ ๆ แทงให้ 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 แทงให้แข่งแล้วแข่งแล้ว
ขัวขัวขัว
แข่งแล้ว แข่งแล้ว
เอาหมดอย่างนี้หมดอย่างนี้หมด
กระจายอยู่กระจายอยู่กระจายอยู่
เอาไอ้เชี่ยหมด ได้เรื่องว่ะ
โอ้โฮ ตรงกลาง มา แช่เล่นดีกว่าว่ะ อ้าว เหี้ย จบแล้ว
หมดแล้ว ไอ้เหี้ยทวนแม่งได้เรื่องเลย เอ้ยพะโล้บำไก่
เออเหี้ย